เราจะมาอาบน้ำให้กับน้องแมวตัวเล็กกันนะครับ น้องอายุน่าจะได้ไม่เกินสามเดือนนะ น้องมีปัญหาเรื่องผิวหนังนะ เห็นไหม ขนหลุดร่วงหลายจุดเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงหน้าแล้วก็ตรงท้องของน้องนะครับ แล้วก็ตรงหางด้วยนะ เราจะใช้แชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน ช่วยดูแลเรื่องปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง ปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังของน้องแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดเล็บเช็ดหูแล้วก็อาบน้ำให้นะ ขอตัดเล็บกัน เล็บน้องนะครับ จะเป็นเล็บเล็กๆ เราจะตัดเฉพาะส่วนที่เป็นแหลมๆ ส่วนปลายก็พอนะครับ ไม่ตัดให้ลึกมาก เดี๋ยวอาจจะเลือดไหลนะ เพราะว่าตรงส่วนที่เป็นสีชมพูมันจะเป็นระบบเลือดระบบประสาท ใจเย็นลูก เราจะไม่ตัดลึกถึงตรงนั้นนะ
แต่ละหมายเดียว แมวก็ได้
อืม เท้าด้วย ใจเย็น น้องตัวเล็กน้องน่ารักไหม พี่ช่างจะตัดแต่งขนท้อง ขนเท้า ขนก้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้นนะครับ ลดการสะสมสิ่งสกปรกนะครับ ที่สะสมบริเวณท้องน้อยนะครับ แล้วก็ฝ่าเท้ารวมทั้งก้นของน้องด้วยนะครับ เวลาที่น้องอึเนี่ย อึจะได้ไม่ติดขนที่ก้นของน้องนะ ใจเย็นไอ้หนู
ตัวเล็ก
อืม
ตัวเล็กก็คุยได้
ตัวเล็กน่ารักไหม
น่ารักนะ
อืมน่ารักไหม
แต่น้องดื้อ
น้องไม่ชิน น้องก็เลยดื้อ อ่าเลยลูก
เอาแม่กบกับวัว
อืม อ่าเลย
วัวตัวหนึ่งหาอาหารอยู่ในท้องนา และบังเอิญ
อืม กอไก่
เจอลาอาวกา ผ้าใบ
อืม
หอ หอยอ วิ่ง
เดี๋ยวเราโกนขนสั้นให้กับลูกแมวน้อยนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ผิวหนังและขนนะครับ ขนหลุดร่วงออกไปเยอะเลย แล้วก็นะครับ มีผื่นแดงที่ผิวหนังของน้องเต็มตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นพี่ช่างจะโกนขนสั้นให้เพื่อลดปัญหาเรื่อง อ่า ผิวหนังของน้องนะครับ ลดความอับชื้น ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงด้วย แล้วค่อยเลี้ยงขนใหม่นะ การรักษาก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเราตัดขนสั้นไปเลยนะ การใส่ยาหรือว่าการแช่แชมพูก็จะดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นด้วยครับ แต่ขนก็ขึ้นใหม่สวยเหมือนเดิม